สวัสดีค่ะ นักขายมือโปร บทที่ 4 หนทางเดียวในการจัดระเบียบให้กับตนเอง หลังจากที่ผมเริ่มจดบันทึกได้ไม่นาน ผมก็พบว่าผมเป็นคนที่จัดระเบียบตัวเองได้แย่ที่สุดในโลก ผมตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะต้องออกเยี่ยมลูกค้าให้ได้ 2,000 รายต่อปี หรือ 40 รายต่อสัปดาห์ แต่หลังจากเวลาผ่านไปไม่นานนัก ก็ดูเหมือนว่าผมอยู่ห่างไกลเป้าหมายที่ตั้งไว้เหลือเกิน ผมรู้สึกละอายใจจนไม่อยากจะจดบันทึก ความตั้งใจของผมยังคงมีอยู่เต็มเปี่ยม และผมก็มุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จตามเป้าหมาย แต่ผมกลับไม่เคยทำได้ใกล้เคียงกับเป้าหมายที่วางไว้เลย อาจเป็นเพราะผมไม่ได้จัดระเบียบให้ตัวเองก็เป็นได้ ท้ายที่สุดผมก็คิดขึ้นได้ว่าผมคงต้องแบ่งเวลาสำหรับการวางแผนให้มากขึ้น การนำบัตรรายชื่อลูกค้า 40-50 รายมารวมกัน และบอกกับตัวเองว่าผมเตรียมตัวพร้อมแล้ว เป็นเรื่องง่ายมากและไม่ต้องเสียเวลามากมายเลย แต่การกลับมานั่งดูบันทึกเพื่อศึกษาถึงลูกค้าแต่ละรายโดยละเอียด หาบทสนทนาให้เหมาะสม เตรียมข้อเสนอ เขียนจดหมายและจัดรายการนัดหมาย ลงตารางเวลาโดยเรียงตามลำดับการติดต่อลูกค้าแต่ละรายในแต่ละวัน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ให้เหมาะกับช่วงเวลาของลูกค้าแต่ละคน ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ผมต้องใช้เวลา 4-5 ชั่วโมงในการวางแผนที่ค่อนข้างละเอียดเช่นนี้ ดังนั้น ผมจึงใช้เวลาช่วงเช้าของวันเสาร์เพื่อวางแผนการทำงานตลอดทั้งสัปดาห์ ผมเรียกช่วงเวลานี้ว่าวันแห่งการจัดระเบียบ การวางแผนล่วงหน้าช่วยผมได้มากแค่ไหน ฟังนะ แทนที่ผมจะต้องฝืนตัวเองให้ติดต่อลูกค้าทุกเช้าวันจันทร์ ผมกลับเชื่อมั่นในตัวเอง และกระปรี้กระเปร่า อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ผมแทบจะอดใจไม่ไหวที่จะออกไปพบกับพวกเขา เพราะผมได้ศึกษาเรื่องราวของพวกเขาแล้ว และรู้สถานการณ์ในชีวิตที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่เป็นอย่างดี และผมก็มีแนวความคิดดีๆ หลายอย่างที่น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพวกเขา เมื่อสิ้นสุดสัปดาห์ แทนที่ผมจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้า ผมกลับรู้สึกเบิกบานใจและตื่นเต้นกับการรอคอยให้สัปดาห์หน้ามาถึง ผมรู้ว่าผมจะทำงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆ และผมก็รู้ตัวดีว่าในสัปดาห์หน้าผมต้องทำงานได้ดีกว่าสัปดาห์นี้แน่นอน หลังจากนั้นไม่กี่ปีผมสามารถเลื่อนวันแห่งการจัดระเบียบของผมออกมาเป็นเช้าวันศุกร์ แล้วก็พักผ่อนในวันสุดสัปดาห์ได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องมัวไปคิดถึงเรื่องการทำงานเลยจนถึงเช้าวันจันทร์ สำหรับผมแล้วมันน่าประหลาดใจอยู่เหมือนกันที่ผมสามารถทำงานทุกอย่างได้ลุล่วงเพียงแค่ผมให้เวลาสำหรับการวางแผนอย่างเพียงพอ ถ้าผมขาดการวางแผนที่ดีแล้วล่ะก็ งานของผมคงจะคืบหน้าไปได้ไม่เท่าไหร่ น่าทึ่งไหมล่ะ ผมชอบที่จะจัดตารางเวลาการทำงานให้ตัวเองอย่างเต็มเหยียดตลอด 4 วันครึ่ง แล้วได้งานมากกว่าทำงานเต็มเวลาแต่ไม่ได้อะไรเลย เฮนรี่ แอล โดเฮอร์ตี้ นักการอุตสาหกรรมผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งกล่าวไว้ว่า ผมสามารถจ้างคนเพื่อทำงานได้ทุกอย่าง ยกเว้น คิดให้เป็นและทำงานตามลำดับความสำคัญ และแน่นอนว่านั่นก็เป็นปัญหาของผมเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่ผมใช้เวลาในการแก้ปัญหานี้สัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่าติดต่อกันมาเป็นเวลาหลายปี ผมก็ได้คำตอบง่ายๆคำตอบหนึ่งคือ แบ่งเวลาเพื่อคิดและวางแผนให้มากพอ เมื่อจบบทนี้คุณจะได้เห็นตารางการทำงานประจำสัปดาห์ ผมไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นตัวอย่าง แต่ผมดึงจากแฟ้มการทำงานจริงๆของผม แล้วใช้เป็นตัวอย่างเพื่อให้คุณนึกภาพออก คุณจะได้เห็นตารางบันทึกการทำงานในช่วงระยะเวลา 1 เดือน ซึ่งจะช่วยให้คุณวางแผนการทำงานได้ ผมรู้ว่าผมต้องได้ยินพวกคุณพูดว่าตารางนั่นไม่เหมาะกับผมหรอก ผมไม่อยากตีกรอบตัวเองขนาดนั้น ชีวิตบนตารางเวลาผมคงไม่มีความสุขแน่ๆ แต่ผมว่าผมมีข่าวดีจะบอกพวกคุณนะ พวกคุณเองต่างใช้เวลา ใช้ชีวิตตามตารางเวลากันอยู่แล้ว และถ้าตารางการใช้ชีวิตของพวกคุณไม่ได้รับการวางแผนเอาไว้อย่างดีแล้วแล้วก็แน่นอนว่ามันต้องเป็นตารางที่ยุ่งเหยิงแน่ๆ ผมจะยกตัวอย่างนะ ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เอง เด็กหนุ่มคนหนึ่งเข้ามาขอคำแนะนำจากผม เขาเป็นนักศึกษาที่เพิ่งจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเก่าแก่มีชื่อเสียงด้วยคะแนนเกียรตินิยม เขาเข้ามาสู่ธุรกิจการขายพร้อมด้วยคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับใครต่อใครมากมาย แต่หลังจากนั้น2 ปี เขาก็รู้สึกท้อแท้และสิ้นหวัง เขาพูดกับผมว่า คุณเบเจอร์ ช่วยบอกผมตามตรงทีเถอะว่า คุณคิดว่าผมเกิดมาเพื่อเป็นนักขายหรือเปล่า ไม่เลยเอ็ด ผมตอบ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นนักขาย สีหน้าของเขายิ่งสลดลง ผมจึงพูดต่อว่า ผมไม่คิดว่าจะมีใครเกิดมาเพื่อเป็นนักขาย หรือเกิดมาเพื่อเป็นอะไรทั้งนั้น ผมเชื่อว่าเราเกิดมาเพื่อเป็นอะไรก็ได้ที่เราต้องการเป็น ผมไม่เข้าใจ เอ็ดกล่าว ผมทำงานยุ่งอยู่ตลอดเวลา ไม่มีเวลาแม้จะไปซื้อเนคไทให้ตัวเอง แต่ถ้าผมสามารถจัดระเบียบการทำงานของผมได้ ทุกอย่างก็คงไม่มีปัญหา ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าปัญหาของพ่อหนุ่มคนนี้คือ เขาเป็นคนที่เริ่มต้นอะไรต่อมิอะไรช้าไปนิดหนึ่ง ผมจึงบอกเขาว่า เอ็ด ทำไมคุณไม่ลองร่วมเป็นสมาชิกของกลุ่ม6โมงเช้าดูล่ะ กลุ่ม6 โมงเช้าเหรอ เขาย้ำ คืออะไรครับ ผมจึงอธิบายว่าหลายปีมาแล้วผมเคยอ่านหนังสือของเบนจามิน แฟรงคลิน เขาพูดไว้ว่าน้อยคนนักที่จะอายุยืน แต่คนที่นอนตื่นสายแล้วประสบความสำเร็จยิ่งมีน้อยกว่า ผมจึงตั้งนาฬิกาปลุกให้ปลุกก่อนเวลาปกติ 1 ชั่วโมงครึ่ง เพื่อใช้เวลาช่วงนั้นอ่านหนังสือและศึกษางานให้แน่นอนว่าผมต้องเข้านอนให้เร็วกว่าปกติ แต่วิธีการนี้ช่วยให้ผมก้าวหน้า วันนั้นเอ็ดตัดสินใจซื้อนาฬิกาปลุกและเข้าร่วมกลุ่ม 6 โมงเช้า และยังจัดให้เวลาเช้าวันเสาร์เป็นวันแห่งการจัดระเบียบอีกด้วย หลังจากนั้นไม่นานปัญหาต่างๆก็หมดไปและงานขายของเขาก็ประสบความสำเร็จด้วยดี อีก 4 ปีต่อมาเขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการภาคพื้นตะวันออกของบริษัทอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง ไม่นานมานี้ผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์ผู้บริหารคนหนึ่งของ IBM ซึ่งเป็นบริษัทที่มีกลยุทธ์ในการฝึกนักขายได้ยอดเยี่ยมที่สุดแห่งหนึ่ง ผมถามเขาว่าเขาให้ความสำคัญกับตารางการทำงานประจำสัปดาห์มากน้อยแค่ไหน เขาตอบว่าคุณเบเจอร์ เราเตรียมความพร้อมให้กับพนักงานของขายของเราด้วยเครื่องมือการขายที่ดี ซึ่งเราคิดว่ามันมีความสำคัญต่อความสำเร็จของพวกเขา เครื่องมือชิ้นสำคัญอันดับหนึ่งของเราคือตารางการทำงานประจำสัปดาห์ที่พนักงานขายทุกคนต้องกรอกข้อมูลลงไป ซึ่งก็คือรายชื่อของบุคคลที่พวกเขาจะไปพบ นักขายทุกคนจะต้องจัดตารางทำงานล่วงหน้า พวกเขาต้องส่งสำเนาทั้งหมดให้เราล่วงหน้าก่อนทุกสัปดาห์ ผมจึงถามเขาอีกว่า คุณใช้กฎเกณฑ์นี้กับทุกหน่วยงานของคุณอีกที่กระจายอยู่ทั่วทั้ง 79 ประเทศด้วยหรือ แน่นอน เขาตอบ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพนักงานขายไม่ยอมกรอกเอกสารนี้ล่วงหน้า ผมถามต่อ ถ้าพนักงานคนไหนปฏิเสธที่จะใช้มันก็หมายความว่าเขาไม่สามารถทำงานให้เราได้อีกต่อไป นี่คือคำพูดทุกคำของผู้บริหารบริษัทยักษ์ใหญ่ IBM คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ที่ผมเคยพบมักจะใช้เวลาของตัวเองอย่างคุ้มค่าที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตัวอย่างเช่น แลรี่ ดูริน หนึ่งในพนักงานของบริษัท Fidelity Mutual Life Insurance ในฟิลาเดลเฟีย เขาเล่าให้ผมฟังในวันหนึ่งถึงประสบการณ์ที่เขาพบผ่านเมื่อไม่นานมานี้ เขาเล่าว่าเขาโทรศัพท์ไปยังเมืองอัลทูนา รัฐเพนซิลเวเนีย เพื่อคุยกับผู้จัดการริชาร์ด W. แคมเบล แลรี่พูดว่า ดิก ผมกำลังจะเดินทางไปฝั่งตะวันตกสัปดาห์หน้าเพื่อตรวจเยี่ยมฝ่ายขายของเราเสียหน่อย วันจันทร์ผมจะอยู่ที่เมืองแฮร์ริสเบิร์ก ส่วนวันอังคารผมจะไปพบคุณที่อัลทูนา ดิกตอบว่า แลรี่ ผมดีใจที่จะได้พบคุณนะ แต่มันคงเป็นไม่ได้แน่ๆ เพราะผมไม่ว่างเลยจนกว่าจะถึงบ่ายวันศุกร์ แล้วบ่ายวันศุกร์ที่ว่าก็มาถึงชายทั้งสองคนนั่งรับประทานอาหารกันกลางวันด้วยกัน แล้วแลรี่ก็เริ่มพูดขึ้นก่อนว่า คุณออกนอกเมืองตลอดสัปดาห์เลยเหรอดิก ไม่หรอก นั่นคือคำตอบ ผมก็อยู่แถวนี้แหละทั้งสัปดาห์เลย แลรี่จึงพูดขึ้นอย่างประหลาดใจว่า คุณหมายความว่าวันอังคารคุณอยู่ในเมืองเหรอ ดิกตอบพร้อมด้วยรอยยิ้ม ใช่ แลรี่เริ่มรู้สึกขุ่นเคืองใจ เขาพูดว่า ดิก คุณรู้ไหมว่าคุณทำอะไรกับผมบ้าง คุณทำให้ผมต้องเดินทางย้อนกลับไปกลับมาจากซินซินนาติ เพื่อมาพบคุณที่นี่ และคืนนี้ผมก็ต้องกลับไปที่นั่นอีกเพื่อเดินทางต่อไปที่ดีทรอยต์ ดิกจึงอธิบายว่า ฟังนะแลรี่ ก่อนที่คุณจะโทรหาผม ผมใช้เวลา 5 ชั่วโมงเมื่อเช้าวันศุกร์ที่แล้ว เพื่อวางแผนงานตลอดทั้งสัปดาห์นี้ วันอังคารเป็นวันที่สำคัญเสียด้วยสิ เพราะผมมีนัดสัมภาษณ์ลูกค้าหลายราย ถ้าผมต้องไปพบคุณวันอังคาร มันคงทำให้ผมเสียแผนที่วางไว้ตลอดสัปดาห์แน่ๆ อย่าโกรธผมเลยนะแลรี่ เพราะแม้ว่าท่าน E.A. โรเบิร์ต ประธานของบริษัทจะมาเอง ผมก็จะทำอย่างนี้เหมือนกัน ผมประสบความสำเร็จในธุรกิจการขายทุกวันนี้ได้ เพราะผมไม่ยอมปล่อยให้อะไรหรือใครมาวุ่นวายเปลี่ยนแปลงตารางการทำงานที่ผมจัดทำไว้ล่วงหน้าแล้ว แลรี่กล่าวกับผมว่า แฟรงค์ ตอนที่ผมได้ยินดิกพูดผมช็อกเลยนะ แต่ก็ไม่ได้โกรธอะไร เพราะผมตระหนักได้ทันทีเลยว่านั่นเป็นเคล็ดลับแห่งความสำเร็จที่แท้จริงของดิกแคมเบล แลรี่บอกผมว่าขณะที่เขานั่งรถไฟกลับไปในคืนนั้น เขาเต็มไปด้วยพลังแห่งความกระตือรือร้นที่เขาเพิ่งค้นพบครั้งใหม่ และนับตั้งแต่นั้นมาเขาจะเล่าเรื่องการจัดตารางเวลาของแคมเบลเป็นตัวอย่างให้นักขายทั่วประเทศได้รับฟัง ย้อนไปเมื่อปีค.ศ. 1926 ผมใช้เวลาพักร้อนส่วนใหญ่ในอีตัน ดูแลนส์ ใกล้กับเชิงเขาบิ๊กทอร์น แถบเมืองเชอริเดน รัฐไวโอมิง และมีโอกาสได้พบกับแมรี่โรเบิร์ต ไรน์ฮาร์ต นักแต่งนวนิยายกว่า 50 เรื่อง เธอเป็นหนึ่งในนักเขียนที่มีรายได้มากที่สุดในอเมริกา เธอใช้เวลาพักร้อนอยู่ที่นี่เช่นกัน ผมถามมิสซิสไลน์ฮาร์ตว่าเธอเริ่มต้นอาชีพนักเขียนได้อย่างไร และนี่คือเรื่องราวของเธอ ฉันมักคิดเสมอว่าฉันสามารถเรียนรู้วิธีการเขียนหนังสือได้หากฉันมีเวลามากพอ แต่ฉันมีลูกชายเล็กๆ3คนกับสามีที่ต้องดูแล รวมทั้งแม่ของฉันที่ดูแลตัวเองไม่ได้ด้วย ช่วงเวลานั้นเศรษฐกิจตกต่ำและอย่างรุนแรง เราสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันแทบเป็นบ้าเพราะมีหนี้สิน ฉันจึงตัดสินใจที่จะหาเงินด้วยการเขียนหนังสือ ฉันวางแผนและจัดทำตารางเวลาการทำงานในแต่ละชั่วโมงล่วงหน้า 1 สัปดาห์ ทั้งในช่วงเวลากลางวันหลังเสร็จจากงานบ้าน และช่วงหัวค่ำหลังจากที่ฉันให้เด็กๆเข้านอนกันหมดแล้ว และในขณะที่คุณหมอไรน์ฮาร์ตออกไปเยี่ยมคนไข้ ฉันถึงได้ใช้เวลาในช่วงนั้นเขียนหนังสือ ผมถามมิสซิสไลน์ฮาร์ตว่า การจัดตารางเวลาที่แน่นเอียดอย่างนั้นจะไม่ทำให้เธอเครียดมากไปหน่อยหรอ ฉันตรงกันข้ามเลยค่ะ เธอตอบยิ้มยิ้ม ชีวิตของฉันดีขึ้นในทุกๆด้านเลยทีเดียว แมรี่โรเบิร์ตไลน์ฮาร์ทไม่รู้ตัวเลยว่าเธอได้สร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผมมากเพียงใด หลังจากที่ผมกลับถึงบ้าน ผมก็จัดระเบียบให้กับตนเอง ในแฟรงค์เบเจอร์ นักขายที่ไร้ระเบียบคนนี้ให้มีระเบียบและมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัว ผมพบบทกลอนบทหนึ่งเมื่อหลายปีที่แล้ว เขียนโดยดักลาส มันล็อก ซึ่งผมตัดออกมาเก็บไว้ในสมุดบันทึกการทำงานของผม ผมอ่านกลอนบทนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนจำขึ้นใจ มันได้ส่งผลบางอย่างแก่ผม และผมคิดว่าบางทีมันอาจจะส่งผลบางอย่างแก่คุณบ้างก็เป็นได้ ลองอ่านดูนะครับ อาจไม่มีสิ่งใดผิดพลาด ไม่ว่าจะเป็นวิถีการดำรงชีวิตหรือวิถีการทำงาน แต่สิ่งที่ฉันเห็นล้วนเป็นความผิดพลาดของตัวฉัน ไม่ใช่เพราะฉันเกียจคร้าน หรือเจตนาหลบเลี่ยงหน้าที่ ฉันเองก็ทำงานหนักเฉกเช่นเดียวกับคนอื่น แต่แปลกที่ฉันกลับได้งานเพียงน้อยนิด จากช่วงเช้าถึงเที่ยงวัน และก่อนที่ฉันจะรู้ตัว ความมืดของค่ำคืนก็คืบคลานเข้าครอบคลุมเสียแล้ว ฉันรู้สึกเสียใจที่ไม่สามารถสะสางงานให้ลุล่วงได้ เพียงแค่จัดระเบียบให้กับมัน ซึ่งฉันเองก็ตระหนักดี ปัญหานี้ไม่ได้มีสาเหตุมาจากคนอื่น แต่อยู่ที่ตัวฉันเอง ควรจะมีการวางแผนงานที่ดี อาจไม่มีสิ่งใดผิดพลาด แต่นี่เป็นปัญหาที่ฉันเผชิญมาโดยตลอด ฉันทำงานได้เพียงน้อยนิด หรือทำอะไรไม่ค่อยได้เป็นชิ้นเป็นอัน ความจริงงานต่างๆเหล่านั้นต่างก็มีความสำคัญทั้งสิ้น มันจะผลักดันให้งานอื่นๆดำเนินต่อไปได้ เดี๋ยวจับงานนั้น เดี๋ยวจับงานนี้ แต่ไม่เคยมีงานไหนสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอัน ฉันทำงานหนักเฉกเช่นเดียวกับคนอื่น แต่ก็มีงานสำเร็จลุล่วงน้อยเต็มที ฉันคงทำงานได้มากจนคุณเองต้องประหลาดใจ ขอเพียงฉันสามารถจัดระเบียบการทำงานให้ตนเองได้ บทสรุป ข้อควรจำ 1. บังคับตัวเองให้ทำตัวกระตือรือร้น แล้วคุณจะรู้สึกกระตือรือร้น ตั้งปณิธานอันแน่วแน่ว่าคุณจะเพิ่มความกระตือรือร้นให้แก่ตัวเองและงานที่ทำเป็น2เท่า หากคุณยึดมั่นกับปณิธานของคุณ คุณจะสามารถเพิ่มรายได้และความสุขให้กับชีวิตของคุณได้เป็น2เท่าเช่นกัน แล้วคุณจะเริ่มต้นมันได้อย่างไร มีกฎอยู่เพียงข้อเดียวคือ ทำตัวเองให้กระตือรือร้น แล้วคุณจะรู้สึกกระตือรือร้น 2. จงจำคำพูดของวอลเตอร์ เลมา ทาลบอต ที่พูดไว้ว่า ท่านสุภาพบุรุษทุกท่าน หัวใจสำคัญของธุรกิจการขายของที่นี่มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นคือ การพบปะผู้คน ลองหาใครสักคนมาให้ผม ใครก็ได้ที่พร้อมจะออกไปพบปะผู้คน แล้วบอกเล่าเรื่องราวของเขาให้คน 4-5 คนฟังทุกวัน ผมจะยกคนคนนั้นเป็นตัวอย่างให้พวกคุณได้เห็นว่า เขาไม่มีทางที่จะไม่ประสบความสำเร็จ 3. ถ้าคุณต้องการเอาชนะความกลัว เสริมสร้างความกล้าหาญและความมั่นใจให้ตนเองอย่างรวดเร็ว จงเข้าร่วมหลักสูตรดีๆ เกี่ยวกับการพูดในที่สาธารณะ ไม่ใช่แค่ฟังการบรรยาย แต่ต้องเป็นหลักสูตรที่เปิดโอกาสให้คุณได้ฝึกพูดทุกครั้งที่มีการร่วมประชุมกัน เมื่อคุณไม่กลัวที่จะพูดต่อหน้าคนฟังหลายๆคนแล้ว คุณก็จะไม่กลัวที่จะพูดตัวต่อตัวกับใครๆ ไม่ว่าคนที่คุณพูดด้วยจะยิ่งใหญ่หรือสำคัญสักเพียงใด 4. ความพึงพอใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตคือการได้ทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จลุล่วง และรู้ว่าได้ทำอย่างสุดความสามารถแล้ว ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการจัดระเบียบให้ตนเอง ถ้าคุณต้องการเพิ่มขีดความสามารถทางด้านความคิด และการทำงานตามลำดับความสำคัญ มีเพียงหนทางเดียวคือให้เวลากับการจัดลำดับความสำคัญของงาน หาวันที่จะเป็นวันแห่งการจัดระเบียบ หรือหาช่วงเวลาที่แน่นอนในแต่ละสัปดาห์เพื่อวางแผนงานที่จะทำตลอดทั้งสัปดาห์ เคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณไม่ต้องเป็นกังวลกับเรื่องเวลาในการทำงานที่จำกัดก็คือให้เวลาสำหรับการวางแผนงานอย่างเพียงพอ และก็จบในส่วนที่1เรียบร้อยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเป็นส่วนที่2 สูตรแห่งความสำเร็จในการขาย สวัสดีค่ะ